ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องต้องสรวิศนะ วิถีคนเล่นพระวันนี้มาพบกับเหรียญพญาเต่าเรือนนะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะ รุ่นไตรมาสปี36ครับผมหรือเรียกกันว่ารุ่น ไตรมาสเล็กนะ อันนี้รุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นประสบการณ์นะครับผม3แชะ3แชะยังไงมาเล่าถึงประสบการณ์กันก่อนเลยว่า3แชะเนี่ยคือเคยมีตำรวจท่านหนึ่งนะครับผมตามที่เขาเล่ากันมานะ ว่าได้แขวนนะครับผมพระองค์นี้นะ พระองค์นี้องค์เดียวเลยเข้าระงับเหตุ ตำรวจ ได้โดนผู้ก่อเหตุ แย่งปืนไป แล้วก็สับไก่3ครั้ง ไม่ออกครับผม เลยเป็นที่มาของ เหรียญประสบการณ์3แชะนะจ๊ะ เราก็มาดูกันเลย ดูผิวพระอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะไตรมาสเล็กครับผม เนื้อทองแดงนะครับเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผม มีการจัดสร้างครับผมหลายเนื้อนะไม่ว่าเป็นทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะครับผมมีครบนะครับผมอันนี้เราเอาเนื้อทองแดงมา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะจ๊ะ ดูผิวพระดูธรรมชาติเนาะเหรียญธรรมชาติผิว โอเค มาดูความคมชัดกันต่อเนาะอันดับ2อันดับแรกนี่ครับผม เม็ดพระศกนะครับผม จมูกหน่อยธรรมชาติในบล็อกนะครับผม นี่ดูความคมชัดนะครับผมเนี่ยคมชัดยังไงเหรียญเอกลักษณ์ เนี่ยความคมชัด ของเขาชัดยังไงครับผมก็มาไล่ดูกันนะครับผม แบบนี้นะครับเหรียญไตรมาสนะครับผม เอกลักษณ์ความชัดเจนนี่เขาชัดอย่างแบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะดูองค์รวมดูความคมชัดนะ ดูไปด้วยกันนะครับผม ความคมชัดนะ ไล่ดูกัน เห็นปะดูลักษณะโลหะ เป็นยังไงธรรมชาติเป็นยังไง เหรียญ ที่ทำเลียนแบบนะเหรียญที่ทำเลียนแบบก็ ถือว่าก็เก๊ค่อนข้างจะ ดีนะ ก็เช่าหาก็ยังไงก็ระวังยังไงผมก็จะบอกจุดดูที่ผมพอมีความรู้เดินซื้อในสนามพระหรือเดินหรือซื้อพระบ้านนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมพอดูผิวแล้วดูความคมชัดแล้วมาดูขอบตัดกันเลย เนี่ยจุดสังเกตของผมนะครับจุดสังเกตของผม ผมจะดู สเกลขอบตัด สเกลขอบตัด ซ้ายมือพระนะ ซ้ายมือองค์พระนะครับผมสเกลนี่ก็คือนี่ดู สเกลนะครับผม ดูตาเปล่ากัน ดูตาเปล่านะครับผม เนี่ยผมจะดูตรงนี้นะครับผม ดูสเกลตรงเนี้ย เนี่ยครับผมเนี่ยปะ มันจะคมเลยนะครับผม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมจะเรียกว่าเส้นบังคับตัดกันแล้วกันนะข้าง ขวามือเรานะซ้ายมือองค์พระ ข้างนี้ส่วนมากจะกินข้างเนี้ยที่ผมสังเกตนะจุดสังเกตของผมเลยเวลาผมดูเนื้อเนี่ย เห็นปะครับเนี่ยจะคมสเกลขอบตัดเนี่ยขยัก จะบังคับพิมพ์ ไปในตัวเลยเนี่ย ดูตรงจุดเนี้ยปุ๊บ นะครับผม เห็นไหมครับ แล้วดูการตัดธรรมชาติการฉีกขาดนะดูขอบข้างกันไล่ดู นะครับผมดูสเกลดูความคมชัดนะครับผม เนี่ยผมจะดูสเกลตรงนี้ ของเลียนแบบนะ มันก็ทำนะครับผมมันทำแต่ขอบตัดธรรมชาติมันฉีกขาดไม่ได้นะ เราต้องดูทั้งสองข้างนะครับผม พอเราดูสเกลข้างนี้โอเคตรงนี้มีสเกลอย่างที่ผมบอกนะสเกลก็คือบางคล้ายๆผมจะเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์ เส้นบังคับขอบก็ได้อ่ะ เนี่ย ผมจะดูนี่แล้วผมจะดูข้างนี้การฉีกขาดของธรรมชาติของข้างนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยตัดแล้วก็ฉีกขาด เนี่ยไตรมาสเนี่ยผมจะดูแบบนี้เวลาผมดูขอบตัด ผมจะดูแบบนี้เลย เนี่ย แล้วพอผมดูแบบนี้เสร็จผม มีความมั่นใจ เกือบ 90% ละ แล้วจะให้ 100% ผมดูตรงไหนพระมีโค้ดจบโค้ดเลย อันนี้ก็เป็นโค้ด ถ้าผมจำไม่ผิดโค้ดน่าจะไม่ได้มีตัวเดียวนะแต่ผมก็จะจำโค้ด อย่างตัวเนี้ยผมให้จำตัวนี้ไว้แล้วกันนะอันนี้เป็นจุดที่บอกอะ ที่ผมเคยศึกษามาแล้วก็สายตรงเคยบอกกับผมมาว่า พระหลวงปู่หลิวเนี่ยมีโค้ด ให้จบที่โค้ดเลยนะบางทีพระเลี่ยมมาอะไรมาเงี้ยมัน พิจารณายากเรามาจบที่โค้ด มันอาจจะพิจารณาง่ายในด้วยเลเวลนะจะยากหรือง่ายขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับผม พอจบโค้ด ผมก็เลยเอาคำพูดเนี้ยของสายหลวงปู่หลิวเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับ พระหลายๆหลวงพ่อที่มีโค้ด นะครับผมเนี่ย จบโค้ด เพราะโค้ดยังไงมันก็หนีไม่ออกครับผมเห็นโค้ดไหม อันนี้ก็เป็นโค้ดอีกตัวหนึ่งนะครับผม ดูความคมชัดของโค้ดนะผมจะให้ท่านผู้ชม ดูผมบอกตามประสบการณ์เท่าที่ ผมเดินซื้อเองได้เนี่ยดูเส้นข้างในโค้ดความคมนะครับผม เห็นไหม เส้นทิ้วลง นะครับผม จดจำโค้ดไว้ นะครับผม เนี่ยจำโค้ดภาษาจีนตัวนี้ไว้ ดูองค์รวมทั้งหมดแล้วดูขอบตัดอย่างที่ผมบอกแล้ว เรามาจบกันที่โค้ดเลยครับผม โอเคครับคลิปนี้ผมก็ มาบอก ด้วยประสบการณ์ของผมนะที่ผมเดินซื้อได้กับตัวเองนะผมไม่มากก็น้อยนะจ๊ะกับประสบการณ์ก็ฝากคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ ไม่มากก็น้อยสำหรับ ประโยชน์นะโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ